ในวันนี้ก็ใช้หัวข้อ ข้อธรรม นะว่ารู้เขารู้เรานะครับ การที่เราประพฤติปฏิบัติเนี่ย ในทางของพุทธศาสนานั้น ก็จะสอนให้เรา รู้จัก การสร้างทานนะรักษาศีล เจริญสมาธิ แล้วก็เจริญด้วยปัญญานะครับ การที่เรา เทียบเคียงนะครับเรื่องราวของการรู้เขารู้เราเนี่ย ก็จะเทียบเคียงจากการสร้างกุศลกันนะครับ ทานเนี่ยเราสามารถน้อมตรวจสอบทาน ของจิตใจเราของกายเราที่เกี่ยวข้องนะฮะ แล้วก็ น้อมถึงการ รักษาศีลนะด้วยความคิด ในตัวเรานะคือมีการสมาทานมีการระลึกเนี่ยนะฮะ แล้วก็รู้จักการตั้งมั่นด้วยสมาธิ ที่ครอง ด้วยทานด้วยศีลนะครับ นะแล้วก็ตั้งมั่นด้วย การกระทำทางกายทางวาจาทางใจของเรานะ แล้วก็ไปสู่ ให้เกิด เขาเรียกว่าปัญญาอย่างไรนะฮะ สิ่งเหล่านี้เราก็น้อมระลึกเราเทียบเคียงกับหน้าที่นะครับ การที่เราสวดมนต์ไหว้พระทำกิจประจำอย่างนี้ก็น้อมระลึกในเรื่องของศีล ในเรื่องของสมาธิในเรื่องของการรู้จักตัวเอง รู้จักกายวาจาใจของเราขณะได้ทำภารกิจต่างๆนั่นการที่เราจะมีพิธีกรรมเนี่ยนะฮะสวดมนต์เช้าเย็นเนี่ยนะ มันก็หมายถึงเรารู้จักตัวเรานะฮะ เมื่อเรารู้จักตัวเราน้อมพระธรรมมาระลึกในการกระทำของเรา อะไรที่เราได้เกี่ยวข้องภายนอกเนี่ย ทำให้เราได้สัมผัสและเราเข้าใจ ว่าสิ่งที่เป็นความโกรธนะ ซึ่งเราได้เห็นได้ยิน ได้สัมผัสนะฮะ เราสามารถน้อมไปหาความรู้สึกของเราได้นะครับเรียกว่า น้อมไปให้เรารู้เรารู้เขาใช่ไหมครับ เช่นความโกรธเนื้อเดียวเนี่ยนะ เช่นเมื่อเรารู้เขารู้เราจากสิ่งที่ปรากฏนะบุคคลซึ่งหน้าเรานั้นเกิดความโกรธ เราก็มารู้เราว่าเรารู้สึกอย่างไรกับสิ่งที่เขาแสดงปรากฏกับเรามาอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า รู้เขาเห็นไหม ว่าเขาโกรธแล้วเราก็รู้เราว่าเราโกรธหรือไม่เห็นไหม พยายามน้อมไปหาในเราให้ได้ว่าสิ่งที่เราได้เห็นนั้นได้ยินนั้น แล้วไปหาจิตใจของเราว่าเราได้โกรธตอบหรือว่าเกิดอาการโกรธหรือไม่นะฮะ เขาเรียกว่าใช้คำเนื้อหาว่ารู้เขาใช่ไหมรู้ว่าเขาโกรธ รู้ว่าเราโกรธหรือไม่เห็นไหมเนี่ยรู้เขารู้เรา แต่เมื่อเรารู้เขารู้เราอย่างนี้นักฝึกฝนปฏิบัติพัฒนาใจเนี่ย เขาก็จะมีสติระลึกจึงรู้เราไงฮะ ใช่ไหมครับไอ้สิ่งที่รู้เขาเนี่ยนะ เราก็จะกระทบแล้วเราจะรู้กันเป็นปกติค่อนข้างจะรู้กันอยู่แล้วนะฮะสิ่งที่ซึ่งหน้าเราเนี่ย เราได้เห็นเราได้ยินเราแตะต้อง ก็ได้เห็นภาพที่ความโกรธของซึ่งหน้าเรานะฮะ แต่เราไม่ค่อยจะรู้ตัวเราไงว่าไอ้สิ่งที่เราเกิดของเราบ้างขณะที่เราเห็นนั้นน่ะ เราไม่ค่อยน้อมหรือน้อมไม่ค่อยทันไงฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จึงที่เราจึงจำเป็นที่ต้องมาฝึก อบรมกันทุกวี่ทุกวันเนี่ยทุกขณะทุกเวลาที่เราต้องเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ย แม้กระทั่งการ ทำงานทานอาหารหรือพูดจากันเนี่ย จึงใช้คำว่ารู้เขา รู้เราเห็นไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่ปรากฏจากความโกรธแล้วเนี่ยมีโทษภัยอย่างไรนะครับ ถ้าเรานั้นเนี่ย ไม่ได้ฝึกฝนมาเนี่ยนะฮะก็จะเห็นว่าจิตใจสะท้านตอบทันที ใช่ไหมครับแล้วเราก็สามารถจะใช้อะไรที่มันสามารถจะหลุดได้ก่อนเนี่ยเราก็โต้ทันทีใช่ไหมฮะถ้าเราไม่รู้นะ โต้ด้วยเหตุผลต่างๆ โต้ด้วยการแก้ตัวต่างๆโต้โดยใช้พลังกายที่เรามีการโต้ตอบได้เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเนี่ย จึงมาเน้นหัวข้อว่าเมื่อรู้เขา เกิดภาวะความโกรธเนี่ยนะ ถ้าเราฝึกให้รู้จักเราที่เกิดภาวะความโกรธขึ้น ในจิตใจหรือถ้าไม่รู้จักจิตใจของเราโกรธรู้สิ่งที่คิดหรืออาการที่เกิดขึ้นเป็นความโกรธของเราก็ได้นะครับ เป็นการฝึกฝนตัวหยาบๆไปก่อนนะฮะ <coughs> เพราะว่าผู้พูดเองเนี่ยจากประสบการณ์เนี่ยนะฮะก็จะเข้าใจอยู่ว่าการที่เราจะไปค้นไปตามไปจับต้องจิตใจที่เกิดความโกรธเนี่ย แล้วก็ส่งมาให้มีอาการทางกายและทางความคิดเนี่ย มันต้องฝึกฝนนะครับถ้าไม่ฝึกฝนเนี่ยมันไม่ได้พบเจอง่ายๆนะว่าจิตเกิดยังไงจิตมันส่งให้เปลี่ยนแปลงไปสู่ความคิดยังไงเนี่ย หรืออาการทางกายที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างไรเราไม่สามารถจะเข้าใจและ ด้วยความคิดไปตามหาได้นะฮะ แต่จึงจำเป็นต้องมีการฝึกฝนค้นหา ว่าสิ่งที่รู้เขารู้เรา มันต้องมีการฝึกฝนให้รู้เรานะฮะไม่ใช่รู้เขา รู้เขานั้นหมายถึงสิ่งที่เป็นปกติทำกิจกรรมต่างๆแล้วเห็นสิ่งที่ปรากฏทางตา ทางหู ทางสัมผัสนะ โสตต่างๆทางลิ้นทางอะไรนี่คือเรียกว่าการสัมผัสนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องมาฝึกความเพียรเรื่องของรู้เขารู้เรานะฮะ จึงมาน้อมการปฏิบัติเจริญสติปัฏฐานนะครับ ให้ระลึกรู้จักสิ่งที่ปรากฏเกิดขึ้นของเราเนี่ยตัวหยาบๆก่อนเลย ไม่ต้องเอาตัวละเอียดเข้าถึงจิตใจของเราก็ได้นะครับเบื้องต้นเนี่ย สิ่งที่กระทบโดยที่ไม่ทราบมาก่อนก็ดีเนี่ยนะ เราก็จะดูว่าอ๋อตาเห็นปั๊บหูได้ยินปั๊บอาการซึ่งหน้า เขาโกรธเขากระเทือนเขาไม่ได้อย่างใจ เขาก็คาดหวังกับเราแล้วก็ปรุงแต่งขนาดนั้น เราก็น้อมหาจิตใจของเราทันทีว่าเรารู้สึกอย่างไรถ้ารู้ใจไม่ได้ก็รู้ความคิด รู้อาการที่เราจะโต้ตอบเรียกว่าสะดุ้งสะเทือนหรือไม่นะครับ เนี่ยเรียกว่าเหตุของการรู้เขารู้เราเนี่ยแหละฮะ มันจึงให้เราได้รู้ว่าต้องฝึกฝนอบรมตัวเองนะครับ สิ่งที่มันแสดงการซึ่งหน้ากับเราเนี่ยจะเป็นความโกรธของ ผู้ที่แสดงความโกรธให้เราดูนั้นเนี่ย แต่เราถ้าเราออกไปดู นั่นหมายถึงเราจะรู้จักตัวเราเนี่ยได้ยากได้ช้าได้เนิ่นนานนะครับ แต่ถ้าเรา พยายามฝึกฝนมันจากการมีความสงบ ไหว้พระสวดมนต์เช้าเย็น หรือการเคลื่อนไหวประจำหน้าที่ของเราเนี่ย อาบน้ำก็ดีเดินทางเคลื่อนไหวไปสู่ การทานอาหารการพบปะผู้คนก็ดีเนี่ย จึงให้รับรู้เรื่องร่างกายของเราที่เคลื่อนไหวไปนะฮะ รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสเดินไปเนี่ยแดดมาสัมผัสร่างกายของเรามีความร้อน นี่เรียกว่ารู้เราแล้วนะครับ รู้สึกใจรำคาญหรือเปล่าใช่ไหมนี่เรียกว่ารู้เรานะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ก็ดีสิ่งที่เราได้พบปะแต่ละการเวลาเนี่ยมันมีทำให้เกิด สิ่งเกี่ยวข้อง กระทบภายนอก นะสิ่งที่ภายนอกของเราเนี่ยทำให้เรารู้ว่า ภายนอกเกิดอย่างนี้แต่เราล่ะเกิดอย่างไรเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ที่เราเป็นผู้ที่ฝึกฝนปฏิบัติเนี่ย จากทานศีลสมาธิปัญญาเนี่ยนะครับ จะไม่ค่อยรู้จักเราไง รู้สึกมีความคิดปรารถนาจะแก้ไขปรารถนาจะทำกุศลปรารถนาจะทำ อะไรที่เกิดการพัฒนาในเราเนี่ยนะมันอยู่กับความคิดเป็นจำนวนมากนะไม่ใช่หมายถึงคนไม่ได้เข้าถึงนะครับ หมายถึงเป็นจำนวนมากเนี่ยมีความคิดที่เก็บแล้วก็ฝังไว้ว่า จะต้องเป็นคนดี ต้องมีคนมีศีลธรรมนะต้องมีคนรู้เขารู้เราอย่างเงี้ยนะ แต่จริงๆแล้วไม่เข้าถึงเราไง เพราะสิ่งที่กระทบต่างๆเนี่ยไม่สามารถให้เรารับรู้ทันทีว่าขณะที่เขาแสดงอาการโกรธ เราไม่รู้ว่าเราโกรธหรือเปล่าเห็นไหม รู้แต่มันขึ้นหรืออยากโต้ตอบไปเลยเนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่อง ที่เราต้องมีความเพียรนะฮะในการฝึกอบรมในการเดินรู้สึกตัว การนั่งรู้สึกตัวการพูดรู้สึกตัว การมองเห็นรู้สึกตัว การได้ยินรู้สึกตัว การลิ้มรสอาหารรู้สึกตัวนะการขับรถรู้สึกตัวการพูดจากับพระคุณเจ้าหรือผู้หลักผู้ใหญ่ก็รู้สึกตัวเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นการที่เรามารู้สึกตัวเบาๆห่างๆหยาบๆเนี่ยนะ ก็เป็นแนวทางหนึ่งนะครับจากประสบการณ์ตรงนะครับ เราระลึกรู้สึกตัวเนี่ยมันเป็นการรู้จักเราไง เราจะขึ้นด้วยความโลภะขึ้นทางใจเราหรือทางกายเราทางคำพูดเราเนี่ย เป็นโลภะ คาดหวังอยากได้อยากมีอยากเป็นในเราที่เราเกิดขึ้นเป็นตัวเราเนี่ย เราจากประสบการณ์ตรงนะครับผมก็เคยเป็นอย่างนั้นนะ แต่ตอนนั้นผมก็ไม่รู้ผมคือโลภะเอางี้ดีกว่านะครับ ผมเนี่ยได้รับมอบหมายนะให้ มีเจ้านายเนี่ยให้ผมไปเป็นผู้ที่ขายสินค้าไปสู่ร้านค้าเนี่ยนะครับ แล้วผมก็เป็นผู้ที่รับมอบสินค้าไปขายก็มีหน้าที่ขับรถไปด้วยยกของด้วยนะครับ แล้วก็มีความคิดเลยเขาเรียกคาดหวังแม้เป็นการค้าก็จริงนะฮะแต่คาดหวังศิลปะในการใช้วาจาเห็นไหมฮะ ในการที่จะพูดไปให้เขารู้สึกอยากจะ ซื้อสินค้าเราอันนี้ก็แฝงไปด้วยโลภะใช่ไหมครับ พูดคุณสมบัติไปจนกระทั่งบางทีเรามันไม่ได้เห็นใจคนเขาซื้อเรา เขาก็มีอยู่แล้วเราก็ยังพยายามจะพูดให้เขาซื้อต่อใช่ไหมนี่เขาเรียกโลภะใช่ไหม แต่ตอนนั้นเราไม่รู้เลยนะครับว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันแอบแฝงไปด้วยโลภะของตัวเราเองนะครับ เพราะฉะนั้น เรามีความทะยานไปสู่ภายนอกด้วยโลภะเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ตัวเราว่าเราเกิดโลภะจากการที่ยัดเยียดหรือจะไปนำเสนอให้เขาเกิดความ สงสารเวทนาอยากซื้อหาของเราเห็นไหมครับ นี่มันเป็นสิ่งที่เราต้องรู้จากเขารู้จากเรานะ พอเรารู้จักเราเนี่ยสำคัญมากกว่ารู้เขาอีก ใช่ไหมครับแต่ก็ควบคู่กันเพราะมันเป็นแรงกระทบสัมผัสซึ่งกันและกันนะครับ นั้นมีวัยหนึ่งนะผมเนี่ยได้รับมอบอย่างนี้แหละผมก็ทำหน้าที่แต่ละวันไป ด้วยความคิดและคาดหวัง จะมุ่งหน้ากระทำการค้าขายให้กับเจ้านายเราเนี่ย มีเป้าหมายนะฮะมีกำลังที่เรียกว่ามีกำลังให้เขาได้หล่อเลี้ยงตัวเองหล่อเลี้ยงองค์กรอะไรนี่ก็ว่ากันไปนะตอนนั้นคิดเยอะครับ แต่ขณะนั้นเนี่ยเราไม่ได้เห็นอกเห็นใจผู้ที่จะต้องซื้อสินค้าเรา ขอให้เขาได้ซื้อเราไปเราจะได้มีตัวเลขให้กับเจ้านายเรานี่คือสิ่งที่เราไม่รู้เราฮะรู้แต่กูจะเอาจะได้จะมีจะได้จะต้องอะไรเงี้ย ใช้ศิลปะวาจาใช้สิ่งคุ้นเคย ขอความช่วยเหลือจริงๆแล้วเนี่ยเหล่านี้เป็นโลภะนะครับแต่เราก็ต้องทำหน้าที่การ เป็นผู้ที่เป็นเซลล์ต้องขายหน้าที่ขายของเราซึ่ง สมัยนั้นเรายัง <coughs> ไม่ทราบเรื่องจิตเรื่องการเรียนรู้เรื่องศีลธรรมเรื่องเมตตาอะไรที่มันไม่ได้รู้เรื่องเท่าไหร่แต่ก็ระวังนะคิดดีเหมือนกันใช่ไหมครับ เราเป็นพนักงานขายก็อยากขายของให้กับเจ้านายเราได้นี่ไหมคิดดีไหมครับ คิดดีแล้วก็หน้าที่ก็ตั้งมั่นใช่ไหมครับ แล้วก็สมาธิก็ดีด้วยมุ่งหน้าสู่การขายขมักเขม้นใช่ไหมครับ แต่ไม่รู้จักใจเราใจเขาใจเขาใจเรา บางครั้งเนี่ยผมเคยนะฮะผมเคยทำภารกิจอย่างนี้นะครับ ซึ่ง ลูกค้าร้านค้าเนี่ยเขามีสินค้าตัวเดียวกับเราอยู่แล้วเต็มเลย แต่เราก็ไปพูดให้เขาช่วยซื้อดูที่ความเห็นแก่ตัวนะครับเนี่ยอันนี้เห็นแก่ตัวนะเนี่ย แต่ตอนนั้นเราไม่รู้ เรารู้แต่ว่าฉันต้องขายได้ตามเป้าใช่ไหม ไอ้ผู้ซื้อก็เต็มและแน่นและก็ยังต้องซื้ออีกใช่ไหม แล้วก็วนเวียนอยู่แต่นั้นเนี่ยเดี๋ยวสินค้ามาใหม่ก็ต้องวนไปขายตรงนั้นตรงนี้ไปเรื่อย จนกระทั่ง รู้แต่ว่าให้เขาช่วยซื้อแต่ไม่รู้เลยว่า เราเนี่ยสร้างความทุกข์ให้เขาเห็นไหมฮะ นี่คือสิ่งที่มันต้องเรียนรู้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นผู้ฝึกนะฮะเป็นผู้ฝึกตามเพื่อออกจากทุกข์ต่างๆเนี่ยนะ เราต้องรู้เขารู้เรา นะและเราก็ทำให้เกิดความพอเหมาะพอดีนะครับ ถ้าสินค้าเราดีนะไม่ต้องไปยัดเยียดแล้วครับ พอเขารู้ว่าดีเนี่ยวันนี้เขาไม่ซื้อแล้วครับ แต่วันหน้าเขาก็ซื้อ เพราะเขารู้สินค้าเราดีใช่ไหมครับแต่ถ้าเราไปยัดเยียดด้วยความเกรงใจนะมันไม่ใช่ของแท้นะครับไปเบียดเบียนเขา นี่สิ่งนี้แหละผมได้ฝึกฝนมาแล้วก็ตอนนั้นก็ไม่รู้นะคือการทำหน้าที่อย่างดีแต่มันเบียดเบียนเขา เขาก็ต้องไปแบกภาระไปทำหน้าที่การตลาดต่ออีก ใช่ไหมครับอันนี้ผมเองก็ต้องยอมรับว่าการที่ฝึกตัวเองให้รู้เขารู้เราเนี่ย จากสิ่งที่เกิดขึ้นจากแรงกระทบทั้งทวารทั้งหมดนะฮะ ตัวเรานั่นแหละต้องรู้จากการเคลื่อนไหวเราเลยสมมติเรา ทำงานหน้าที่เนี่ย 8 โมงเช้าเราต้องรู้ว่าการเดินทางเท่าไหร่ นะฮะการเตรียมตัวยังไง การเคลื่อนไหวเรามีอะไรบ้างต้องอาบน้ำต้องแต่งตัวรู้สึกเกิดขึ้นกระทบกายเป็นยังไงอย่างเงี้ยเขาเรียกฝึก ให้รู้เราให้มากๆเช่นอาบน้ำรู้สึกมันเย็นมันร้อนมันปฏิฆะ ขึ้นหรือไม่ทางจิตใจหรือทางความคิดเราใช่ไหมครับ เพราะสิ่งเหล่านี้ที่เรา ใช้หัวข้อคำว่ารู้เขารู้เราเนี่ยนะฮะ จึงต้องมีการฝึกสติให้รู้จักเราก่อนนะไม่ใช่มารู้จักซึ่งหน้าเขาว่ารู้แต่เขาไม่เคยรู้เรา เพราะนั้นมันต้องรู้เรารู้เขารู้เรารู้เขา นะฮะเพราะนั้นสิ่งที่จะเกิดรู้เรารู้เขาได้เนี่ย หรือรู้เขาก่อนแล้วก็รู้เราตามก็ได้เพราะว่ามันจะต้องไต่ตรองทบทวนเรื่องศีลด้วยสมาธิด้วย เรื่องเมตตาด้วยเนี่ยเรื่องการเกื้อกูลในหน้าที่ด้วยมันต้องประกอบนะครับ แล้วถ้าเราไม่เรียนรู้เรานะ เราจะเอาความคิดเราใส่เข้าไป ฉันต้องได้ฉันต้องถูกฉันต้องเป็นผู้ชนะอะไรก็ตามเนี่ยกรณีพวกนี้เพราะการฝึกฝนเนี่ย มีความจำเป็นนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนสมัย หนุ่มๆมาเนี่ยเด็กๆหนุ่มๆมาเนี่ยผมชอบภาวนานะฮะ ก็บางทีก็อาจจะไม่มีห้องพระอะไรนะฮะสมัยก่อน ตอนเราเยาวชนเด็กๆเนี่ยเราบ้านเราก็จะเป็น บ้านสวนนั่นแหละครับแต่ว่าที่พ่อแม่เขา เข้าเมืองไปก็ไปได้ไปปลูกบ้านในแหล่งชุมชนในสวนนะฮะก็เช่าที่เขาอยู่บ้างอะไรบ้างก็ทำไปแล้วก็ได้ฟังธรรมบ้างได้ภาวนาบ้างเพื่อผ่อนคลาย ให้เกิดความสงบนะครับ แต่ไม่ได้ไตร่ตรองเรื่องแรงกระทบอย่างนี้นะ เพราะตอนนั้นก็ได้ดูเรื่องรู้แต่ว่าใจเรา ต้องมุ่งหน้าสู่การกระทำอะไรเพื่อตอบแทนใครยังไงแค่นั้นน่ะ ไม่ได้ตรวจสอบเรื่องรู้เขารู้เราแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการที่ปัจจุบันเนี่ยทำไมเราถึงมีมวลชนมีสังคมหลากหลายอะไรเนี่ยเพราะว่าผมใช้หลักคำว่ารู้เขารู้เราด้วยนี่ด้วยนะฮะ ไม่ใช่ว่าเราจะต้องเป็นผู้ที่ถูกต้องเสมอและเราต้องเอาความเห็นของเรานั้นจะต้องเป็นคนที่ เป็นผู้ชนะและไม่ใช่นะครับต้องรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น มีศีลธรรมหรือไม่มีเมตตากันหรือเปล่านะครับ มีการพอดีหรือไม่ที่เราจะต้องนำกิจกรรมมอบหมายให้กับฝ่ายนู้นในฝ่ายซึ่งหน้าเรา ด้วยการปลอบประโลมนะอนุเคราะห์เราก่อนนะเนี่ยคือไม่มันต้องเข้าใจนะครับ ถ้าเราได้มีความเพียรฝึกฝนตัวเราด้วยการปฏิบัติบูชานะครับ คือฝึกสติปัฏฐานฝึกการระลึกในศีลเนี่ยศีลห้าเรานี่แหละครับ หนึ่งไม่เบียดเบียนตนนะไม่ทำร้ายไม่ฆ่าตัวเองไม่ฆ่าผู้อื่นไม่ทำร้ายผู้อื่นแล้วไม่ทำร้ายอะไรเงี้ย ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันในข้อต่างๆมันประกอบไปด้วย เขานะแล้วก็เราใช่ไหมครับเพราะบอกว่าไม่ทำร้ายตัวเรา นะและไม่ทำร้ายตัวเขาใช่ไหมนี่คือข้อศีลนะฮะ เพราะฉะนั้นมันจะเห็นว่ามันก็เกิดอะไรเกิดการระมัดระวัง สิ่งที่เราได้ประกอบการต่างๆเรียนรู้แรงกระทบทางเราเรามีโลภะไหมเรามีความโกรธหรือเปล่า เรามีความห่วงหาอะไรแค่ไหน เราคาดหวังกับสิ่งที่เราใช้วาจาไปหรือเปล่า ใช่ไหมสิ่งเหล่านี้เขาเรียกการฝึกฝนอบรมตัวให้มีสติสัมปชัญญะรู้ภาวะ ของเขาและของเรานะครับ อันนี้คือวันนี้ก็เลยคุยเรื่องการปฏิบัติรู้เขารู้เราเนี่ย ให้รู้ว่าเราต้องฝึกสติปัฏฐานนะครับรู้ความเคลื่อนไหวของร่างกายที่เป็นจริง รู้จักร่างกายต้องออกกำลังกายรู้จักร่างกายต้องใช้อาหารหล่อเลี้ยงรู้จักร่างกายต้องมีแรงกระทบนะจากผิวกายต่างๆจากตาจากจมูกทางกลิ่นทาง ปากก็คือรสชาติทางหูคือเสียงที่เข้าไปกระทบ ทางสมองคือความคิดใช่ไหม รู้เรียกว่าเรียนรู้เราอย่างนี้แล้วก็เราจึงรู้ว่า สิ่งที่ซึ่งหน้าเรานั้นเนี่ยเขาเกิดภาวะอะไร เราก็น้อมให้รู้จากเราเกิดภาวะอะไรด้วยหรือไม่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเมื่อหัวข้อเหล่านี้ต้องฝึกฝน ให้รู้เราให้เท่าเทียมกับสิ่งที่รู้ข้างนอกรู้เขานะครับ และเราจะใช้ศีลเข้ามาด้วยความมั่นใจแล้วก็ การเคลื่อนไหวในหน้าที่ก็ดีเนี่ยในสิ่งที่เป็นกิจกรรมร่วมกันเนี่ย ก็จะถ่ายทอดกันด้วยอะไรเขาเรียกเป็นธรรมทานไปนะครับ
ก็ขอ ขยายนะครับ ขยายเนื้อหา เรื่องการปฏิบัติ คำว่า รู้เขารู้เรานะครับ <coughs> ไอ้สิ่งที่ การปฏิบัติเนี่ยนะ เจริญสติปัฏฐานเนี่ย รู้สึกตัวเนี่ยนะ ก็จะทำให้ เกิดผลของรู้จักตัวเอง <coughs> นะครับรู้จักตัวเองมากขึ้น นะแล้วก็รู้จักด้วย ภาวะที่เกี่ยวข้องสัมผัสทันที นะครับก็ไม่ต้องมานึกคิด หรือทบทวนอะไรมันจะรู้สึกได้ทันทีเลยว่า ไอ้การที่สิ่งที่ปรากฏเกิดขึ้นนั้น เรารู้สึก ทางจิตใจของเราเกิดขึ้นแล้วเนี่ย เกิดอะไรกับสิ่งที่เป็นเราขณะนั้นเลยนะครับ ทีนี้ไอ้ผลของการ รู้จักตัวตนของเรานั่นแหละนะครับ ก็จะทำให้เรา เข้าไปถึง จิตของเราได้นะฮะได้ง่าย แล้วก็เป็นไปตามวาระ ของสิ่งที่กระทบทันที นะก็ทำให้เรานั้นมีสติสามารถรู้จักสอบสวนตัวเองนะครับ ได้ขณะที่เรากระทบนั้นเลยนะครับทุกๆสภาวะนั้นจะเป็นความโกรธก็ดี ความโลภก็ดีนะครับ ความหลงยึดถือ สิ่งที่เกี่ยวข้อง ว่าเป็นของเราเป็นเราอย่างไร นะครับ เพราะฉะนั้นความโลภความโกรธความหลงนั้น ก็เป็นสิ่งที่เราเกิดขึ้นตามความจริงของจิตใจเรา นะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้จักเรารู้จักสิ่งที่ปรากฏกับเรา ก็ทำให้เรารู้ว่า สิ่งที่กระทบซึ่งหน้านั้น เรียกว่าเขา สิ่งที่กระทบภายในเรียกว่าเรา นะฮะเพราะฉะนั้น สิ่งที่เป็นภายนอก หรือภายในก็ดีนะครับทำให้เรามีสติสัมปชัญญะ เกิดขึ้นและสามารถตรวจสอบผลทางใจของเราได้นะฮะ เรียกว่าการที่เราได้ฝึกฝนอบรมเนี่ย ทุกวี่ทุกวันทุกวาระที่เรารู้สึกตัวเนี่ย สิ่งที่มันเป็นไปได้เนี่ย ยิ่งยิ่งขึ้นมาเนี่ยก็หมายถึงเรา มีเหตุผลมีสติสัมปชัญญะ มีการปล่อยวาง ได้แค่ไหนนะฮะ เนื้อหาที่เราต้องเรียนรู้เนี่ยหรือต้องสอบถามตัวเราได้เนี่ย รู้เขาคือภายนอกนะ รู้เราคือภายในนะฮะ สิ่งที่รู้ทันเราเรียกว่ามีสติ สิ่งที่เห็นจิตใจของเราเปลี่ยนแปลงเรียกว่าการปล่อยวาง นะฮะการปล่อยวางนั้นก็คือตัวหยาบตัวกลางตัวละเอียดที่ปรากฏเกิดขึ้นตามความเป็นจริง ของตัวเราก็ขอเสริมคร่าวๆด้วย แล้วก็โอกาสหน้านะก็ จะหยิบเรื่องราว มาให้เราได้ยินได้ฟังกัน เป็นการเทียบเคียงนะฮะเอามาน้อม ประพฤติปฏิบัติกันนะครับ
ก็วันนี้ก็ขอคุยกัน พอสมควรนะฮะเรื่อง การปฏิบัติรู้เขารู้เรานะฮะ เพื่อนำให้เรานั้นมีปัญญาถึงการวางทุกข์ หรือทุกข์ดับลงนั่นเองนะครับ สาธุครับขอสวัสดีครับ